สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้อง สาวโคราชพาแซ่บมาละจ้า ก่อนกินขออวยพรจักหน่อยนะจ้าพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยจ้ะ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุข มีแต่ความสุขจ้ะพี่น้อง ตลอดปีตลอดไปเลยจ้า มาจ้ะ มากินตำส้มกันที่นี่ ตำส้มก็ไก่ ไก่ย่างห้าลาวพี่น้อง ไก่ย่างห้าลาวจะไม่ใช่ห้าดาวนะ ห้าลาว ชื่อเขาว่างั้นจ้ะ มากินเลยจ้ะ วันนี้ให้น้าน้อยรอกินข้าวพร้อมจ้ะพี่น้องในสามโมงครึ่งแล้วจ้ะ หิวแต่บ่ายโมงแล้วจ้ะน้าน้อย อดทนรอ
อุ้ยไก่ไก่ใครอ่ะน่ากินจัง
กินไหมลูกน้องดี
กินค่ะ แต่หนูขอกินไก่ตรงนี้ก่อนไก่ยาย
วันนี้ตำผมฉันเชิงเปรี้ยวไปหน่อยพี่น้อง เปรี้ยวไปนิดนึงจ้ะ ใส่มะนาวมากโพดสองลูก แต่มะนาวสองลูกใส่ แถมใส่อะไรนะมะกอกอีกสี่ลูกเลยเปรี้ยวจักหน่อยจ้ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บไหมอ่ะ
กินเลยลูก ข้าวเหนียวลูก ถนัดบอลหน่อย
น่าจะ
มีไก่ลูก
เห็นกันนะคะเนี่ย
ไก่ย่างห้าลาวเราที่ไหนอร่อย แถวอีสานพี่น้องเนาะ แถวว่านี่จะมีไก่ย่างห้าลาว
อืม
แซ่บมาลูก
โคตรกรอบ
ข้าวเหนียวหนึ่งเองพี่น้องนิ่มๆแล้วนะนะ
จ้า
พี่ตะไคร้กับพี่ชายให้ข้าวเหนียวมาจากรอยเอ็ดจ้ะ ข้าวเหนียวใหม่ หอมหอมนุ่มๆจ้ะ อร่อยมาก เอามือซาวเลยก็ได้นะหน่อยไม่ต้องเกรงใจ
จ้า
โอ้คำโต
อืม
ปากใหญ่ปานนั้นเลยเด็ก
กินยังไงจะอร่อยกินรวบ
อร่อย
หนูยังไม่กินหนูกินส้มตำไปแค่สองคำหนูกินไก่แทบหมดแล้วนะคะ
เผ็ดแล้วลูก
ไม่ค่ะ ไก่อร่อยกว่าเยอะเลย
ใจอร่อย ไม่ผิดหวังจ้ะ
ยา
ผิดหวังแต่ตำส้มเปรี้ยวไปนิดนึง ใครชอบกินตำส้มเปรี้ยวก็จะว่าอร่อยเลยพี่น้อง แต่ฉันไม่ชอบกินตำส้มเปรี้ยวเท่าไหร่จ้ะชอบนัวรสนัวจ้ะ
อุ้ย น้ำตกลงไป อืม อืมอร่อย
ยกอร่อยเมื่อข้าวเหนียว
จ้า
ยกกระจิบข้าวเหนียวโชว์พนะพี่น้องเต็มกระจิบ <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบต้องยืด
ปกติจะซื้อกินจะไม่นอนไม่ค่อยได้หนึ่งเองจ้ะ
กินไม่ได้หรอกค่ะแม่ พยายามกินกินได้
กระดูกเหรอลูก
คนเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวมากินนะแม่แท้เอง
อ่าหนูจะแท้
อืม
ก็ได้เดี๋ยว หนูเป็นคนชอบกินกระดูก เพราะว่าหนูเป็นหมา
อืม
พ่อชอบเรียกหนูว่าไอหมา ยายเรียกหนูอ่ะ กินไก่หมดแล้วค่ะ นี่อันนี้หนูจะกินเองนะคะ เดี๋ยวแต่กระดูก
เปรี้ยวแต่ก็แซ่บเนาะ
จ้า
หาอีกอันนึง
นัว
อันนี้ขออย่าเผลอกินอันนี้นะหนูกินไปแล้วหนูจะกินส้มตำบ้าง อืม ข้าวเหนียว
แซ่บขนาดเนาะจบจับจบจับ <laughs> คนละไม้คนละมือ
อืมหนู จำปากอยู่ อืม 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 กินได้ไหม
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันมาเรื่องพี่น้อง มันไปร้อยเอ็ดโอ้ยรถติดทั้งไปทั้งกลับเลยจ้ะ
ได้เงินมาเยอะด้วย
อืม
พอไปร้อยเอ็ดนะคะได้เล่นเกมตักตังกันปมีได้กี่บาทนะคะวันแรกวันแรกปมีได้ศูนย์บาท <laughs> วันที่สองได้ได้กี่พันนะคะ อ่ะ
ไม่บอกตัวเลข
<laughs> อะไรนะคะ
ไม่บอกตัวเลข
อ่ะ
ไปหาพี่ชายพี่สะใภ้ร้อยเอ็ดรถติดติดพี่น้อง
เหรอ
รถติดมากจ้ะ ไปวันที่สามสิบ ออกจากลพบุรีแต่เจ็ดโมงถึงร้อยเอ็ดหกโมงเย็นจ้ะ
มันปีใหม่ที่เราได้ไปต้องสามสามที่นะคะ จะไปร้อยเอ็ดไปโคราชไปกรุงเทพ เพราะว่า
ขากลับวันที่หนึ่งตะเลิดเข้ากรุงเทพ โอ้ติดนักไปใหญ่จ้ะพี่น้อง ออกจากร้อยเอ็ดสิบโมงครึ่ง ถึงกรุงเทพห้าทุ่มครึ่งพี่น้อง
ก็แวะไปโคราชก่อนนะคะ
ไว้แป๊บเดียว
เนาะอืมก็จริงค่ะ แต่ว่ากว่าจะไปถึงโคราชก็นาน
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เช็ดเลยพี่น้อง
แซ่บ
โอ้โห
ไปไปเทศกาลเราเช็ดจ้ะ รถหมายรถหลายโพด นั่งจนเมื่อยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
ปวดกระดูกกระเดี่ยวหมด ลูกอะไร
มะกอก
มะกอก
<laughs>
ลืมลืมชื่อ ว่าไหว เช็ดเลยนะพี่น้องเนาะ
นั่งรถนาน
คนอืม คนที่บ้านเขาอยู่เลยไปโน่นอีกโอ้ย เพื่อจะนั่งรถเป็นวัน คุยกันอยู่บอกเคล็ดเลยว่าไปแล้วเทศกาลว่าไหวจ้ะเหนื่อย
ทำไม
เหนื่อยอ่ะ รถติด อืมค่ะ
เฉพาะปีนี้ ปีหน้าก็ไปอีกเลยค่ะ
ตกลงกันก่อนพี่น้องเนาะไม่ไปแล้วจ้ะ
ไม่ไปแล้วจ้ะ
เมื่อวานเพิ่งคุยกับป้าโอ๋เลย
ถึงบอกไง ตอนแรกว่าจะไปปีหน้าจะไปกันอีกว่ะ ว่าไหวพี่น้องเหนื่อย
อันนี้กินได้ไหม
ติดจริงๆนะพี่น้องเนาะ
มาไหมคะ
อยู่บนรถกันทั้งวันเลยจ้ะ
กินได้ไหม <laughs>
เลยไม่ได้ทำคลิปหลายวันจ้ะพี่น้อง อยู่แต่บนรถจ้ะ ไปสามทริปวันที่หนึ่งครับอยู่แต่บนรถมดวีมดวัน อืม แซ่บหลาย ว่าตำส้มเปรี้ยวเกินไม่อร่อยเบิดถาดคือเก่า
หมดแล้วจ้ะ อร่อย
ข้าวเหนียวมันนุ่มเนาะ
จ้ะอร่อย
ข้าวเหนียวอร่อยมากจ้ะพี่น้อง
แต่สำหรับหนูคิดว่ามันแข็ง
อืม นุ่มนึบเลย
หนึ่งใหม่ๆร้อนๆเนาะจ้ะ
อร่อย
นุ่ม
อิ่มแล้วฉันนี่เนี่ย
อืม
อิ่ม ถ้าน้อยยังไม่อิ่มก็กินไปที่หลัง เดี๋ยวจะขอตัวลาไปละ
หมดแล้วค่ะไก่ลืมไปสองน่อง อิ่มแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ลองค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ฉันก็จะขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องไปแล้วจ้าขอบคุณจ้า
ค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะที่ติดตามและชมคลิปฉันจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าโชคดีมีความสุขจ้าขอบคุณจ้า